สิ่งนี้ทำให้อาจารย์รู้ว่า ไม่มีอะไรปิดกั้นพลังความดีที่เรามีร่วมกันได้ นะไม่มีอะไรปิดกั้นพลังความดีที่เรา ได้มีร่วมกันได้บำเพ็ญร่วมกันได้ เขาเจาะช่องให้เราได้พบได้เจอกันจนได้แหละนะ เจาะช่องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเจอกันจนได้ขนาดโควิดสกัด ให้อบรมไม่ได้นะจริงๆจะอบรมก็ได้แต่มันเสี่ยง นะมันก็ไม่คุ้ม เสี่ยงมันไม่คุ้ม เราก็เลยเอ้าต่อกับสกัดไม่ให้เรา อบรมนั่นแหละนะ จัดอบรมแบบพบหน้าพบตากันนี่จัดไม่ได้ นะจัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจัดไม่ได้แล้วก็ อบรมทางออนไลน์เอา ก็ยังได้พบหน้าพบตากันได้โอ้นาทีแรกก็ยังพบไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังทำสื่อได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไปซูมบ้างไลน์บ้าง meeting บ้างอะไรบ้างมันยังไม่เก่งเท่าไหร่ นะช่วงหลังมาก็พอได้บ้างครับ ได้ ทำให้พี่น้องทางบ้านได้ นะพบปะกันแบบสดๆได้นะพูดคุยกัน ข้อมูลมันก็ทันกันจิตวิญญาณก็ผสานกันเห็นหน้าเห็นตากันอย่างนี้เป็นต้นนะก็ดี ก็ทำให้พ้นทุกข์ได้เร็ว หายโรคใจโรคกายได้เร็วนะอย่างนี้เป็นต้น พอมีพลังใจพลังปัญญา พลังบารมีร่วม <coughs> นะอย่างเงี้ยนะก็มันก็จะเกิดสภาพดีๆขึ้นไปเป็นลำดับลำดับนะ มีคุณค่าและผาสุกที่สุดในชีวิตอื่นจากนี้ไม่มี เราก็จะทำของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเปิดเผยความจริงออกไป ช่วยเหลือคนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะตามความสามารถที่เรามี อาจารย์ก็ว่าโอ้โหนี่ก็ อบอุ่นร่มเย็นที่สุดแล้ว นะ อบอุ่นร่มเย็นที่สุดแล้ว นะผาสุกมีคุณค่า ประเสริฐที่สุดแล้วสำหรับเรา เท่าที่เราจะทำได้เท่าที่เป็นไปได้ ตามอัตภาพของเราตามความสามารถของเรา ก็บำเพ็ญไปแต่ละภพแต่ละชาติ นะ ส่วนทางโลกเขานี่ก็โอ้โหเรื่องราว โอ้โหนะมันคนละเรื่องเลยเนาะ กับของเรานะเรื่องราวคนละเรื่องเลยนะกับของเรา โอ้ของเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขกัน เกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน วิบากร้ายเรื่องร้ายต่างๆก็เบาบางไปเป็นลำดับ วิบากดีก็เพิ่มขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ นะของเราก็เป็นอย่างนั้น นะ ส่วนทางโลกเขาเนี่ยกลับหัวเลยนะ โอ้โหวิบากร้ายที่มากขึ้นไปเป็นลำดับลำดับวิบากดีแม่น้อยลง วิบากร้ายมากขึ้น นะความทุกข์ใจมากขึ้น กิเลสโตขึ้นอย่างนี้เป็นต้นน่าสงสารเหมือนกัน ในทางโลกนี่น่าสงสารที่สุดเลย